สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาอีกครั้งครับสำหรับเกม Blox Fruits นะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะมารีวิวนะ Fishman Karate Rework นะครับแล้วก็จะมาสอนทำผลหมีนะครับแบบตื่นนะครับแล้วก็จะรีวิวด้วยนะครับงั้นฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์และกด subscribe คลิปนี้ให้ผมก่อนนะครับขอสัก 50 ไลค์แล้วกันนะขอเยอะเดี๋ยวไม่ได้นะครับมาเดี๋ยวเริ่มจากนี่เลยนะครับ Sharkman Karate นะครับก็มีการปรับใหม่นะครับเหมือนปลาวาลีเลยดู เนี่ยดูดิโอ้โหสีแบบปานวาลีชัดๆนะครับเป็น combo นะครับต่อยต่อยทุบลงพื้นแล้วก็มีการสไลด์ด้วยนะแบบนี้ครับเดี๋ยวให้ดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ครับ ประมาณนี้เลยสีแบบสวยจัดนี่ประมาณนี้เลยนี่เลยนะครับ bew pakorn นะครับมีครบจบในที่เดียวเลยนะครับผมทุกอย่างเลยนะใน Roblox นะครับดู skill Z กัน skill Z นะครับมีชื่อว่า 12 Water นะครับ 12 Water Palm นะครับ นี่ครับโอ้โหสวยจัด skill Z ปุ๊บ เนี่ยเป็นการพุ่งต่อยรัวๆแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวให้ดูใหม่เดี๋ยวให้ดูใหม่รอก่อนสวยจัดอัปเดตนี้ถือว่าดีครับดีมาดูใหม่นะครับ skill Z เนี่ยครับชาร์จอย่างนี้เลย นี่แล้วกดปล่อย ปุ๊บ นี่ครับ <laughs> โคตรเฟี้ยวนะครับมาดู skill X กันนะครับ Pressure Vortex นะครับ ก็จะเป็นการง้างแบบนี้เลยนะครับนี่สามารถควบคุมได้ด้วยนะ สามารถควบคุมคนได้ด้วยนะครับไม่รู้ว่าถ้าเกิด PVP กับคนเนี่ยมันจะสามารถควบคุมคนได้หรือเปล่านะแต่ว่า NPC ที่เป็นคนเนี่ยได้นะครับลองใหม่ลองใหม่แบบนี้เลยปุ๊บ เนี่ยบังคับได้ชั่วคราวนะครับสักพักหนึ่งมันก็จะแตกออกแบบนี้ นะครับต่อไป skill C นะครับชื่อว่า Great Sea Spear นะครับนี่เลย ภาพเป็นประมาณนี้เลยครับ กดตัว C ค้างอุ้ยขยับด้วยครับดูดิ แล้วก็ปล่อยไปเลยแบบนี้ปุ๊บ อ้าวไม่โดนไกลเกินนะครับ อ่ะ skill Z combo ครับ skill X นี่ combo ได้เลยอะ สวยมากรอแป๊บหนึ่งครับรอ skill C cooldown แป๊บหนึ่งอ่ะมาแล้วนะครับนี่ครับ ปุ๊บ โห rework มาน่าใช้มากครับ แต่ผมว่าโดยรวมมันยังสู้แวมไพร์ไม่ได้ปะอันนี้ทุกคนความเห็นไงก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับส่วนตัวผมก็ยังคงใช้แวมไพร์เลยเนาะมันได้เลือดเพิ่มด้วยนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นผลหมี นะครับผลหมี rework นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูแบบยังไม่ได้ตื่นก่อนนะนี่นะครับ skill แรกมีชื่อว่า Fury Jab นะครับผมเงื่อนไขของ skill นี้เนี่ยมันก็จะมีเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวไปช้าๆเนาะ skill Z นะครับก็จะเป็นการต่อยพลังบาดเจ็บไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ เนี่ยครับเหมือนว่ามันจะต่อยไปเรื่อยๆไม่มีวันหยุดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าต่อยไปสักพักนึงเหมือนมันจะช้าลงปะ เนี่ยๆมันเริ่มช้าลงเห็นปะเริ่มช้าลงแล้ว เนี่ยมันจะค่อยๆช้าลงเรื่อยๆเห็นไหม ค่อยๆช้าค่อยๆช้าถ้าเราไม่ปล่อยนะครับมันก็จะช้าลงมากๆเห็นปะ ช้ามาก นะประมาณนี้นะครับถ้าเราไปเก็บมันก็จะขึ้นหลอด stack ทางขวานะครับแบบนี้เลย นี่ครับจะขึ้นหลอดมาแบบนี้ นี่เลยแบบนี้ครับ ต่อไปนะครับ skill X นะผมเป็น Rage Release นะครับแบบนี้เลยกด X ค้างนะครับแล้วปล่อยปึ๊บ เนี่ยครับมันก็จะต่อยแบบนี้ครับ combo ได้ครับ หลอดขึ้นไปเด้งไปปุ๊บแล้วก็เอา skill เนี่ยพุ่งไปต่อได้ นะครับประมาณนี้ นะครับโอเคเดี๋ยวรอ cooldown ให้ดูอีกรอบอ่ะมาแล้วนะครับกด X ค้าง ปุ๊บแบบนี้เลย นี่ประมาณนี้ครับประมาณนี้สำหรับ skill X นะครับต่อไป skill เฮ้ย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 ต่อไป skill C นะครับ Agony Nuke นะครับประมาณนี้เลยกดค้างครับ นี่ครับ ตูม มันจะระเบิดออกไปแบบนี้เลยนะครับแรงมากๆนะครับถ้าตื่นเนี่ยคงแรงกว่านี้ นะครับต่อไปต่อเลยนะครับ skill V นะครับ Turtling Pass นะครับ เป็นบอลเกงกีครับ นี่บอลเกงกีครับปล่อยออกไปครับแล้วมันก็จะพุ่งไปข้างหน้าด้วยนะแบบนี้ นี่เห็นไหมครับปล่อยปุ๊บจะพุ่งไปต่อนิดนึงครับแล้วก็ระเบิดออกแบบนี้ นะครับผมอ่ะ skill C อีกรอบนี่ครับ ตูม โอ้โห คือมันแบบคนเล่นในโทรศัพท์มี lag อ่ะ <laughs> มันแบบโอ้โหอลังการงานสร้างจริง นะครับต่อไปนะครับ skill F นะครับ เป็น warp ครับตามชื่อเลยเป็น warp แบบนี้ปึ๊บ warp ไปข้างหน้า นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดู skill V อีกรอบหนึ่งนะครับนี่ครับชาร์จบอลเกงกีออกมาครับและปล่อยออกไปแบบนี้ปุ๊บ นี่ครับโดน damage แบบนี้เลย นะครับมาดูว่า skill F เนี่ยโดน damage ไหมนะ ลองดู skill F ปึ๊บ เหมือนจะไม่มี damage นะครับผมแต่ถ้าเกิดเราทำตื่นแล้วเนี่ย skill F จะมี damage คลิปนี้นะครับผมมีให้ดูตื่นแบบ skill F นะครับผม skill อื่นผมยังไม่ได้ทำนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะสอนทำด้วยนะว่ามันทำยังไงนะครับ2 quest แรกนะครับ quest ที่3เนี่ยยังไม่ได้ทำนะ quest 3 quest 4เดี๋ยวคลิปจะตามมานะครับก่อนอื่นเลยนะครับคุณก็ต้องมีผลหมีก่อนนะครับแล้วก็ไปที่เดิมครับ โลก2อยู่ตรงนี้นะครับโลก3ก็อยู่ตรงที่ทำผลเลยนะทำผลตื่น นะครับ โอเค นี่นะครับกดเลยนะครับแล้วก็มาที่2นะครับ admin panel ตรงนี้นะครับ2 quest แรกเนี่ยเหมือนจะยากนิดหนึ่งนะครับ quest 3เนี่ยเหมือนจะเป็นการแค่ตีเพื่อนนะแค่ตีผลสายฟ้าตีเพื่อนตายก็เสร็จแล้วนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ทำเนาะ เริ่มจากอันแรกนะครับผมวิธีการทำอันแรกอันนี้ไม่ยากนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องกดรับก่อนนะกดรับอะไรให้เสร็จก่อนนะครับพร้อมทำ นะถ้ามันมีเปอร์เซ็นต์ขึ้นอ่ะเปอร์เซ็นต์ขึ้นอย่างเงี้ยครับอันนี้คือพร้อมทำเนาะถ้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นแบบนี้ นะครับสิ่งที่ต้องทำนะครับกลับไปที่โลก2ครับ กลับไปที่โลก2ครับแล้วก็เดินลงลาวาครับด้วยผลหมีนะต้องมีผลหมีอยู่นะครับไม่งั้นทำไม่ได้นะ เดินลงลาวาครับแล้วเปอร์เซ็นต์มันจะค่อยๆขึ้นนะครับ เปอร์เซ็นต์มันจะค่อยๆขึ้นนะผมมีคลิปให้ดูนะครับมีคลิปให้ดู นี่ครับเดินแบบนี้เลยนะครับลองดูคลิปนะผมก็ได้ทำตอนไลฟ์สดไปแล้วนะครับก็จะขึ้นแบบนี้ นะครับ ก็เราสามารถกินน้ำยาได้นะครับก็คือน้ำยากันลาวานะครับเพื่อ combo ได้ นี่ครับก็กดสร้างมานะครับแล้วก็กดตัว E นะครับแล้วก็ craft ลาวามานะครับ ใช้3ผล นะครับกิน เลยpotion เนี่ยครับ กินเลยครับ พอเรากินปุ๊บนะครับเราจะไม่โดน damage จากลาวานะครับ เนี่ยครับแต่ว่าตอนเราวิ่งเนี่ยเปอร์เซ็นต์ยังขึ้นอยู่นะครับผมมีคลิปให้ดูเหมือนกันนะครับตามนี้เลย เห็นไหมครับแล้วก็วิ่งวนไปเรื่อยๆนะครับหรือคุณจะวิ่งตรงกำแพงก็ได้ครับกด W ค้างก็ได้นะเนี่ยไม่ต้องวิ่งไกลอยู่อย่างนี้ก็เสร็จเหมือนกันนะครับสำหรับภารกิจ 100% นะครับใน quest แรก นะครับเดี๋ยวไป quest 2นะครับ quest แรกนะครับก็ให้มากดรับ quest 2แบบเดิมนะอย่าลืมนะถ้าไม่กดรับ quest 2นะครับมันก็จะทำไม่ติด นะผมก็ทำเสร็จไปแล้วนะ quest 2ก็ถามว่ายากไหมไม่ยากนะครับไม่ยากนะครับผมเดินตามผมมาได้เลยนะครับสิ่งที่ต้องทำนะครับคือ นี่ครับเอาผลหมีขึ้นมานะครับกด skill Z ครับ แบบนี้ ปล่อยออกมาเยอะๆเลยครับ ให้มันออกมาสักประมาณเกิน5อันอ่ะเกินไหม1 2เกินแล้วครับกดตัว F ค้างครับ และพุ่งไปแบบนี้ ปุ๊บ ให้มันแบบเก็บทีเดียวให้หมดเลยอ่ะ มันก็จะขึ้นหลอดมานะครับถ้ามันหมดแล้วก็กด Z ใหม่ กด Z ใหม่ครับ กดตัว F ปุ๊บให้มันเก็บทีเดียวเยอะๆอ่ะ นะครับก็จะขึ้นหลอดมานะครับถ้าทุกคนไม่เข้าใจครับเดี๋ยวผมให้ดูคลิปตอนที่ผมไลฟ์สด มันได้เก็บครั้งหนึ่ง5ลูกขึ้นไปหรือเปล่า นี่ก็เก็บ5ลูกเนี่ย ก็เก็บ5ลูกแล้วทำไมมันเพิ่งได้อ่ะ ฮึบ ฮึบ60แล้วเอ้าดีคิดจะขึ้นเร็วก็ขึ้นเร็วเลย ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็รอบนี้เนี่ยเราจะได้ awake มาเป็น skill F นะครับนี่ส่วนอันแรกเนี่ยมันจะทำให้ Pain Master ตรงนี้อยู่นานขึ้น นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูด้วยนะ Pain Master ทำอะไรได้ครับดู skill F มันก่อน เนี่ยครับจะเป็นการต่อยเตะ2ทีนะครับเนี่ยครับปึ๊บปึ๊บเห็นไหมครับจะมีขึ้นไปแล้วก็ตรงต่อนะครับถ้าเกิดว่ายังไม่ตื่นมันจะพุ่งขึ้นไปอย่างเดียวจะไม่ตรงต่อ นะครับรอบนี้จะมี damage ด้วยนะแบบนี้เลยปึ๊บปึ๊บอ้าวไม่โดน <laughs> ไม่โดนเอาใหม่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 ดูนะครับดูนะครับนี่เลย ปึ๊บ อ้าวมันไม่มี damage วะ อ๋อ damage จะอยู่รอบที่2นะครับผมกด F ค้างไว้นะครับแล้วก็ทุ่มลงมาจะมี damage แบบนี้ อ้าวไม่โดนอีกแล้ว ต้องให้โดนนะครับเนี่ยมันจะมีหลอดดำๆเห็นไหมอยู่ในวงนี้ครับจะโดน damage นะแบบนี้เดี๋ยวให้ดู ปึ๊บปึ๊บนี่ครับนี่โดน damage แล้วประมาณนี้ นะครับผมต่อไปนะครับ pain meter ตรงนี้ นะครับผมก็ทำให้หลอดเต็มก่อนอันดับแรก อันนี้นะครับทำในน้ำไม่ได้นะต้องทำกับ NPC เท่านั้นนะครับหรือว่าคนนะครับเนี่ยพอหลอดเต็มนะครับก็ให้เดินหา NPC หรือหาคนนะครับให้คนมาตีเรา แล้วเราจะแปลงร่างครับ แบบนี้เลย เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับแปลงร่างครับเราจะได้ความเร็วเคลื่อนที่ครับนี่วิ่งเป็นนารูโตะเลยแบบนี้ นะครับแล้วก็ตีแรงขึ้นตีรัวขึ้นนะครับ skill โหดขึ้น กระโดดสูงขึ้นนะครับเห็นไหม ทำทุกอย่างโหดไปหมดเลยนะครับแต่เมื่อหลอดหมดเนี่ยเราจะตายเลยครับ ต่อให้เราวิ่งหนีใช่ไหมเราก็จะตายอยู่ดีครับแบบเราสู้เสร็จเราหนีตายครับ อันนี้เนี่ยคือเอาไว้แบบล้างแค้นได้นะแบบว่าพอจะตายปุ๊บสวนอีกทีหนึ่งแล้วก็ตายไปพร้อมกัน นะครับนี่ประมาณนี้เลยวิ่งเร็วมากผสมกับไอ้เนี่ยไอเผ่ามิงอ่ะโอ้โหวิ่งดิ นารูโตะเลยอ่ะ เดี๋ยวดูนะครับหลอดหมดมันจะตายนะครับเดี๋ยวให้ดู ตอนนี้นะครับหลอดใกล้หมดแล้วนะครับ พอหมดปุ๊บเราตายเลยครับไม่มีข้อยกเว้นครับยังไงก็ตายครับ หมดแล้วครับ เรียบร้อยครับนี่เห็นไหมตายเลยไม่มีข้อยกเว้นครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมี quest ที่3ด้วยนะครับ quest ที่3อย่างที่บอกนะครับผมเหมือนว่าต้องฆ่าคนเนาะอันนี้ผมยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะเพราะว่ายังไม่มีนะแต่ว่าส่วนประกอบนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมันต้องหา Nightmare Catcher ด้วยนะแต่ว่าตอน Awake Skill Z กับ Passive นะครับมันของง่ายนะครับแต่ว่าไอ้ Nightmare Catcher นี้คืออะไรยังไม่แน่ใจนะว่าหายังไงนะใครรู้ก็เมนมาที่ใต้คลิปนี้ได้เลย นะครับก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว quest ที่3ที่4จะตามมานะครับไปฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์และกด Subscribe คลิปนี้ผมด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมเย้